บางทีแสงมันก็หลอกเยอะเลยนะคะ จริงๆตรงนี้มันไม่ใช่ผมขาวนะคะ มันเป็นแสงที่สะท้อน ทำให้เราเข้าใจว่าเราเป็นผมขาว แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผม ตอนนี้เนี่ย เราอะ หวังพึ่งว่า เราเห็นคนใกล้ตัวเราอะ เขากินวิตามิน เขาไม่บอกเรากินมา60วันแล้ว ก็คือ2เดือน เมื่อก่อนคนเนี้ยเขาผมขาวเราเห็นเลยอะ ผมเขาขาวแบบ เป็นเส้นขาวจั๊วะเลยอะ แล้วเราก็เห็นว่าตอนนี้เขาไม่ผมไม่ขาวอะ แล้วเขาก็มาบอกเราว่าเขาบอกห้ามเราไปบอกใคร เราก็งงว่าทำไมเขาต้องไม่บอกใคร เขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ เขาไม่ค่อยชอบบอกคนนู้นคนนี้ เขาบอกว่าเขากินมา2เดือนแล้ว ผมเขากลายเป็นสี ไม่มีผมขาว เราก็จะดูว่าเราจะกินเหมือนเขา เรากินมาอาทิตย์หนึ่งละ เราต้องมาสังเกตดูว่าไอ้ผมที่เราขึ้นมาเนี่ย มันจะมีผมขาวหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันน่ะ กินวิตามินน่ะ มันไม่ใช่ยาใช่ไหมคะ เราไม่แนะนำให้กินยานะ คือถ้าเรากินวิตามินน่ะ แล้วมันไม่ขาวอ่ะ เราก็ควรจะกินวิตามิน คือมนุษย์เราอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยยานะ มนุษย์เราอยู่ด้วยวิตามิน แล้วก็ความรู้อ่ะ คือใครมาสายหาหมอนี่ไม่ต้องมาคุยกับเราเลย เราไม่ชอบหาหมอ ตรงนี้นี่ดูเหมือนจะเป็นขาวแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นแสงสะท้อนค่ะ